ความหวังทำให้ชีวิตมีความหมาย แต่กับคนที่ต้องสูญเสียความหวังในชีวิตไป วันพรุ่งนี้จะเดินต่อไปอย่างไร กว่า ห้า ปีที่ศูนย์ตาปลอม โรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิง มอบโอกาสและเดินหน้าเปิดไฟแห่งความหวัง ให้กับผู้สูญเสียดวงตาเป็นจำนวนมาก ให้กลับไปใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างเท่าเทียมและปกติสุข แต่กับผู้ป่วยอีกหนึ่งกลุ่มที่สูญเสียดวงตาและเบ้าตา มีอาการดวงตาผิดรูปหรือไม่มีดวงตาเลย ผู้ป่วยกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีเนื้องอกหรือมะเร็งในเบ้าตา รวมทั้งอาการจากไซนัส คนไข้ต้องผ่าตัดดวงตาออกทั้งเบ้า จนไม่เหลือเปลือกตา ทำให้ไม่สามารถใส่ตาปลอมได้ ส่งผลถึงการดำเนินชีวิตประจำวันที่ยากลำบากเป็นอย่างมาก ศูนย์ตาปลอมโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิง จึงเดินหน้าขยายศักยภาพการให้บริการ การทำใบหน้าและเปลือกตาปลอม เพื่อทดแทนเบ้าตาที่ผิดรูป โดยใช้เทคนิคการผสมผสานงานด้านซิลิโคนและดวงตาปลอมให้กับคนไข้ ซึ่งในปัจจุบันมีเพียงสองแห่งเท่านั้นในประเทศไทย ผู้ป่วยที่เข้ารับบริการในศูนย์ตาปลอม โรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิง จะต้องทำการตรวจประเมินดวงตาเป็นอันดับแรก เพื่อให้แพทย์พิจารณาการรักษาก่อนใส่ตาปลอม จากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนการทำตาปลอมเฉพาะบุคคล แบ่งการให้บริการออกเป็นสองวัน คือวันพิมพ์ตา วันลงสีและรับตากลับโดยปกติจะทำงานสองวันติดต่อกัน ซึ่งผู้ป่วยมารับบริการที่ศูนย์ตาปลอมแบบเช้าไปเย็นกลับสองวัน แล้วรับตาปลอมกลับไปได้เลย ในส่วนของการทำเปลือกตาและเบ้าตาทดแทน ใช้เวลาในการทำมากกว่าประมาณ ห้า วันทำการ เนื่องจากมีรายละเอียดในการทำงานมากกว่า นอกจากการพิมพ์เบ้าตาขึ้นรูปแล้ว ต้องเก็บรายละเอียดของผิวหนังเปลือกตาและขนตาด้วย
ทุกคนที่เข้ามาหาเราล้วนมาด้วยความหวัง ซึ่งเป้าหมายหนึ่งเดียวของเราทุกคนในศูนย์ตาปลอม คือการเติมเต็มความหวังนั้นให้สมบูรณ์ค่ะ ซึ่งในปีนี้พวกเราได้พัฒนาบริการทำใบหน้าและเปลือกตาทดแทนให้กับผู้ป่วย ซึ่งถือเป็นก้าวที่สำคัญของโรงพยาบาลในการดูแลรักษาผู้ป่วยที่สูญเสียดวงตา ในอนาคตเทคนิคการรักษาใหม่ๆ จะถูกทำมาใช้เพื่อการสร้างความเท่าเทียมและเสมอภาคให้กับผู้ป่วย สร้างโอกาสให้กับผู้ป่วยทุกคนที่เดินเข้ามาที่ศูนย์ตาปลอม โรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิง
ขอเชิญมาร่วมกันสร้างสรรค์สังคมที่เท่าเทียมด้วยการบริจาคเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของศูนย์ตาปลอม โรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิง ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนความหวังและมอบโอกาสให้กับผู้ป่วยผู้ขาดแคลน ความหวังที่พวกเราสามารถแบ่งปันให้เกิดขึ้นจริงได้อย่างแน่นอน